ไม่ใช่ ขอเสียงปรบมือให้เด็กๆหน่อยได้ไหมครับ โอ้โห สุดยอดเอาน้องมาถ่ายรูปหน่อยลูก นี่เขาพยายามเล่นมากเลยนะให้แกสองคนเนี่ย รู้ไหม เขาแกะเพลงใหม่เลยนะ น้องๆเขาน่ารักมาก เด็กๆไม่ต้องเกรงลูกเขาไม่กัดลูกหนูเข้ามาใกล้ๆเขาหนักเขาหนัก มันดูไกลอ่ะห่างเหินอ่ะ ห่างเหินอ่ะชิดๆหน่อยได้ไหมเด็กๆวางดีกว่า หนูต้องกรี๊ดลูกนี่พี่เขาดาราดังมากเลยนะเนี่ยโอ้โหได้เลยนี่จับเลยนี่เนี่ยตัวเนี่ยเป็นเพชรเป็นทองเลยนะ เข้ามาใกล้ๆลูกเข้ามาใกล้ๆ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 เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเบียดเบียดกันเบียดเบียดกัน ชิดกันนิดนึงชิดกันรักน้องหน่อยสิสองคนนี้เข้าไปอีก ละนาบดีไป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  ยิ้ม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 ไม่ต้องย่อไม่ต้องย่อ ทำไมดูมันตัวเท่ากันหมดเลย
อ้าว size mini mini
เหมือนดูเป็นหมู่บ้านสเมิร์ฟยังไงไม่รู้นะ ไปลากคุณปุ้มอีกคนหนึ่งใช่เลย
อ่าเดี๋ยว
เป็นแม่ทำไม